โอ้ยวันนี้ปวดหัวมากเลย ปวดต้นคอ ปวดหัวไหล่ โอ้ยปวดร้าวไปหมดเลย โอ้ยทำไงดีอ้าช่วยด้วย สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ วันนี้บีก็จะมาขออนุญาตแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ในการที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่และปวดศีรษะนะคะ ในกรณีที่เราพยายามทำมาหลายอย่างแล้ว ทั้งทำโยคะ ทั้งยืด ทั้งดึงนะคะ แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอาการเราเป็นมากนั่นเอง วันนี้บีก็จะมาขอแบ่งปันประสบการณ์ที่นวดตัวเองนะคะ ก็จะแนะนำในจุดที่เป็นจุดของแก้อาการ แต่ว่าเรานวดตัวเองนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาที่จุดแก้อาการจุดแรกเลยนะคะ เมื่อเรามีอาการปวดคอบ่าไหล่นะคะ สาเหตุก็เริ่มมาจากที่มือเรา เพราะว่ามือเราใช้งานเยอะ แขนเราใช้งานเยอะ ช่วงหัวไหล่เราใช้งานเยอะ แล้วก็เกิดอาการ build up นะคะ ทำให้เกิดอาการปวดที่คอบ่าไหล่นั่นเอง แม้แต่คนที่ทำงานคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ใช้มือใช้นิ้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแก้อาการที่จุดแรกเลยนะคะ ก็คือเปิดประตูลมก่อนนะคะ เปิดประตูลมก็คือเราก็จะกดนะคะ กดลงเนาะ ถ้าคนที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่มากๆ เวลากดคุณจะรู้สึกได้เลยว่าตรงนี้ปวดมากเลยแล้วใช่เลยนะคะ คุณก็ค่อยๆกดนวดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะทำไม่นานเพราะว่าเป็นวิดีโอเดี๋ยวจะยาวเกิน ส่วนที่เป็นข้างๆเราก็ดันเขาออกไปนะคะ เราอาจจะดันออกแล้วก็โน้มมือเรากลับนะคะ ฝ่ายตรงข้ามนะคะ เอาใหม่นะ ดันวางมืออยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็กดนิ่งลง แล้วเราก็โน้มมือเราย้อนกลับมา แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นอาการยืดที่ได้ดีมากเลยนะคะ ก็ทำไปนะคะ ส่วนข้างนี้เราก็จะไม่สามารถทำเหมือนเมื่อกี้ได้ ก็อาจจะได้เอานะดันเอาวางมือไว้ตรงครึ่งตรงนี้นะคะ ตรงเราจะรู้ได้ว่าตรงไหนนะคะ ว่าเราที่เราเจ็บก็คือช่วงรอยรอยต่อตรงนี้นะคะ กดลงไปนิ่งๆนะคะ ไม่ต้องแรงมากพอประมาณ แล้วเราก็ดันมือเราออกนะคะ หรือถ้าไม่ถนัดก็แค่มือทำอย่างนี้นะคะ นะดันออกแล้วก็ดันออกทางมือนะคะ ถ้าถ้าเป็นหมอนวดเขาก็เรียกว่าเปิดประตูลมนะคะแต่นี่เรานวดตัวเองก็ทำแบบนี้นะคะแล้วเราก็นวดตรงมือนี่นิดหน่อยนะคะตรงอุ้งมือเงี้ยนะ ถ้าเราปวดเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามัน ฟินมากเลยเวลาเรานวดตัวเองเนาะก็ ทำเท่าที่คุณจะมีเวลาทำนะคะถ้ามีเวลามากก็ทำเยอะๆถ้าเวลาน้อยก็นวดๆเอาก่อนนะแล้วก็ ลูดไปนะคะลูด ลูดตรงมือนะคะตรงตรงนิ้วมือเงี้ยลูดเงี้ย แล้วก็ลูดระหว่างร่องนะคะ แล้วก็ลูดถ้าคน คอบ่าไหล่เจ็บมากเนี่ยลูดไปเนี่ยมันจะปวดไปหมดเลยค่ะมันจะใช่หมดเลยเนาะอ่ะทีนี้ หงายมือ ไปแล้วนะคะทีนี้ก็คว่ำมือ คว่ำมือเราก็ทำมืออย่างนี้นะคะ เปิดประตูลมเหมือนกันวางตรงกลางนะคะอย่างนี้เนาะแล้วเราก็ดันขึ้นนะคะ ดันขึ้น แล้วเราก็จะรู้สึกได้ว่า ตรงไหนที่เราปวดเนาะมันก็จะ แล้วทีนี้เราก็วนวนตรงข้อนะคะ วนไปเนาะ ก็คือเอานิ้วมือเราไว้ข้างใต้กระดูกนี้นะคะแล้วก็เหมือนกดดันลง กดดันลงส่วนข้างบนตรง หัวข้อนี้เราก็ กดวางมือไปตรงข้าง ข้างตะปมข้างอ่านี้นะคะแล้วก็ดันออก ก็คือดันออก กดดันออกนะคะข้างนี้ก็เหมือนกันเนาะ อันนี้คือเปิดประตูลมแล้วแถวนี้เราก็สามารถที่จะรูดมือเรานะคะอย่างนี้นะ เราปวดมันก็จะช่วยคลายเส้นนะคะ ดึงไปเดี๋ยวเราจะเอามือหนีบ เอาไอ้มือหนึ่งนะฮะ หนีบเนาะนิ้วชี้กับนิ้วกลางหนีบนี้นะคะแล้วก็ดึงนะคะค่อยๆดึงนะอย่าดึงแรงนะเดี๋ยวนิ้วหลุดค่อยๆดึงเพื่อยืดนะคะให้ เส้นมันยืดออกเนาะเอา หรือจะเอานิ้ว นิ้วสองนิ้ว ลูดนี้ก็ได้นะคะลูด ได้หมดนะคะลูดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเส้นเรายืดออกเนาะ คลายเส้นนะคะโอเคนี้เมื่อในมือเราเรียบร้อยแล้วนะคะนี้เราก็จะมาที่แขนนะคะแขนนี้เราก็ ตรงนี้นะคะมันจะเป็นแบ่งครึ่งอย่างนี้เนาะ เราก็ บีบนะคะ บีบนะคะ แล้วถ้าเป็นฝั่งนี้นะคะเราก็วางมือลงไปนะวางนิ้วลงไประหว่างร่องกลางนะตรงนี้นะ ตรงร่องเนี่ยแล้วเราก็ วางนะคะ วางแล้วกดไปเบาๆแล้วเราก็ เอี้ยวมือเราฝ่ายตรงข้าม เหมือนบิดมือเรานะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเส้นเรายืดออกนะคะ หรือถ้าไม่ก็นวดเนาะ นวดอย่างนี้นะคะนวดทีละครึ่ง เอามาตรงนี้ เราก็นวดนี่นะคะ บริเวณนี้เราจะปวดนะคะ เราพอประมาณทีนี้เราก็นวด หลังแขนนะคะ แขนนี่ก็จะมี เราจับไปเราก็จะรู้ว่ามันเป็นกระดูกนะคะทางนิ้วโป้เนี่ยนะทางนี้ก็ กดดันลง กดดันลงกดดันลงนะคะแล้วมันจะมีกระดูกข้างบน อันนี้กดดันลงข้างนะคะแล้วข้างบนนี้ก็กดดันออก ทางนี้ก็เหมือนกันทางนิ้วก้อยใช่ไหมคะมันก็จะเป็นกระดูกนี่นะกดแล้วดันลง กดดันลง กดดันลง กดดันลงนะคะโอเคสำหรับแขนก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะเมื่อกี้เราก็เป็นการแก้อาการที่แขนไปแล้วนะคะตอนนี้ก็มาเป็นท่านอนนะคะก็นอนแบบนี้ก็ได้นะคะเอาขา ยกขึ้นคู่กันนะคะแล้วเราก็นอนตะแคงนะคะใช้หมอนนอนตะแคงนะคะหรือถ้าไม่ถนัดใช่ไหมคะเราปวดเราก็ เอาขาหนึ่งตรงไปนะคะข้างในแล้วก็ขาหน้าก็ ยกขึ้นมาแล้วก็หมอนวางนะ เพื่อนๆก็เปิดวิดีโอแล้วก็ทำตามพร้อมกันไปกับวิดีโอเลยนะคะ ตอนนี้เมื่อเรานอนได้ท่าแล้วนะคะก็ยกยกแขนพับไว้อย่างนี้นะคะหรือว่าถ้าปวดก็เอาทับเลยหัวไปอย่างนี้เลยก็ได้ท่านี้เลยนะคะจุดนี้คือจุดสำคัญมากนะคะสำหรับคลายแม็กสำหรับคนที่ปวดสะบักนะคะแล้วก็ขึ้นไปที่คอที่ไหล่นะคะตรงนี้มันก็จะเป็นสะบักเรานะคะก็เป็นรูปโครงกระดูกอยู่เนาะเราก็เอามือแตะลงไปนะคะตรงติดโครงกระดูกนะคะ กดลงไปนะคะแล้วก็ยืดดึงลงนะคะ กดลงไปยืดดึงลงอย่าไปกดบนกระดูกนะคะให้กดข้างใต้กระดูกนะคะตรงกล้ามเนื้อเรา กดแล้วก็ดึงลง กดแล้วก็ดึงลงนะคะ ดึงลงนะเอาให้รอบเนาะถ้าเราปวดเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันฟินมากแล้วมันก็โดนนะคะเนี่ยกดลง กดนะคะแล้วก็ดึงออก กดแล้วก็ดึงออกนะคะ ก็คือให้รอบรอบสะบักเลยทางนี้ถ้าเราไปไม่ถึงตรงนี้จะเป็นจุดพอยต์นะคะที่เป็นกระดูกตรงมุมของมันก็กดลงไปแล้วเราก็ดึงออก หรือเราจะย้ำย้ำย้ำเนาะถ้าเรารู้สึกว่ามันเจ็บเจ็บคันคันมันมันเราก็กดย้ำย้ำข้างบนนี้เราก็ บนบนกระดูกเราก็ วางนิ้วลงนะคะแล้วก็ดันขึ้นนะคะมันก็จะโดนตรงที่เรา ปวดนะคะเส้นจะปวดปวดคันๆนะคะ ตรงใต้กระดูก กดดันลงข้างบนกระดูกดันขึ้นนะคะ ดันลงดันขึ้นนะะตามถ้าเราปวดเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็กดไปนะคะแล้วตรงนี้ก็คือจุดสำคัญก็คือตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า pressure point ก็คือเป็นจุดแก้อาการนะคะระหว่างตรงกล้ามเนื้อตรงนี้ระหว่างรอยต่อกระดูกนะคะกดเราจะรู้เลยว่าตรงไหนมันเจ็บถ้าเกิดเรามีปัญหาเนี่ยตรงนี้จะเจ็บมากนะคะก็กดนะคะ กดหรือคลึงก็ได้นะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นรอยต่อของช่วงแขนนะคะก็กดลงไปแล้วยืดออกกดลงไปแล้วยืดออก กดลงไปแล้วยืดออกทางนี้ก็ ทางทางนี้สะบักมันก็จะมางี้แขนต่อก็จะไปงี้แล้วก็ กดตรงนี้ดันออกกดตรงนี้ดันออกนะคะ แล้วทีนี้ก็มาตรงนี้มันก็จะมีถ้าเราจับอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นเนื้อเนื้อกล้ามเนื้อตรงนี้ ถ้าเราจับแล้วเรารู้สึกว่ามันเจ็บมันปวดใช่ไหมก็แสดงว่าเรามีปัญหาตรงนี้เหมือนกันถ้าไม่มีปัญหาเราจับมันจะไม่รู้สึกอะไรก็ไม่ต้องนวดนะคะแต่ถ้ามันปวดเราก็ นะคะบีบเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเนื้อระหว่างช่วงหน้าอกกับช่วงจักแร้นะ ก็บีบบีบให้เขานะคะ แล้วตรงนี้มันก็จะปวดเนาะเราก็บีบไป ตรงนี้มันก็จะมีเส้นนะคะดันขึ้น นะคะแล้วทีนี้เราก็จะมานอนหงาย ยกขาขึ้นหรือเอาขาลงก็ได้เนาะ นอนหงายตรงนี้ตรงช่วงใต้ไหปลาร้านะคะ ถ้าหัวไหล่เราตึงมีปัญหานะคะมันก็จะ รวมกันทั้งข้างหน้าและด้านหลังด้วยนะคะก็คือตรงนี้ก็จะคลายแม็ก เป็นจุดพอยต์ได้เหมือนกันก็คือตรงใต้ไหปลาร้า เราก็กดนะคะ ตรงนี้เนินเนินหน้าอกนะคะ กดเนาะนวด แล้วตรงนี้ก็เป็นช่วงรอยต่อหัวไหล่นะคะ แล้วก็ กดไปยืดออก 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 แล้วตรงนี้ก็จะมีกระดูก แล้วคำนะคะ มันจะมี มันจะมี มันเปิดเสื้อไม่ได้เนาะ ก็จะมีตรงตะปม หัวไหล่เรา ถ้าเราคำคำแล้วมันปวดปวดก็ใช่ค่ะ มือขึ้นนะคะ แล้วก็พับลง นะคะวางนี้ แล้วก็เอามือเอื้อมไปนะคะ นวดตรงนี้ ตรงนี้มันจะปวดนะ เราจะปวดมาก แล้วคนปวด คอบ่าไหล่มันจะปวด สำหรับคนที่ใช้ มือใช้แขนเยอะเนาะ มันจะปวด มันก็จะเป็นท่าที่เรานวดตัวเองได้ง่าย แล้วก็ล้วงไปตรงไหนมันปวดนะคะ มันก็จะฟินนะคะ ปวดมาก นี้เราก็ แกะไปเนาะ โอเคนะคะ เราก็ได้คลายแม็กนะคะ ระหว่างช่วงแขนนะคะ เปิดประตูลมแขน แล้วก็นวดแขนให้เส้นที่แขนหย่อนคลายนะคะ แล้วเราก็ไปคลายแม็กที่ตรงสะบักช่วงข้างตัวเรานะคะ แล้วก็ช่วงหน้าอกนะคะ ทีนี้ก็มาจุดสำคัญที่เราปวดนะคะ ก็คืออ่า ซี เจ็ด นั่นเองจะมีปัญหาช่วง ตรงนี้นะคะ ซี เจ็ด ก็คือตรงนี้มันก็จะเป็นช่วงกล้ามเนื้อเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นกระดูกเนี่ย ถ้าเรากดลงไปอย่างเงี้ย เราอย่าไปกดบนกระดูกนะคะ กดตรงข้างกระดูก อย่างนี้นะคะ แล้วก็ยืด บีบตรงนี้ก็ได้นะคะ ช่วง ช่วงคอนะ ตรงนี้มันก็จะเป็น เหมือนแบบว่ามีพังผืดเยอะนะคะ มันก็จะปวดนะ เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้กึ่งๆนะคะ มาคลายแม็กจุดสำคัญเลยนะคะ ก็คือที่เราปวดคอบ่าไหล่ ก็มันจะเป็นจุดนี้นะคะ จุดสำคัญเลยก็คือเส้นมันเข้าไปล้างในสะบักนะคะ นี่เราก็จะคลายสะบักของเรานะคะ ด้านบนนะคะ อันนี้ก็คือ ช่วงหลังของเรานะคะ ช่วง กระดูกหลังเนาะ แถวตรงกลางนี้นะคะ แล้วสะบัก หัวมุมสะบักที่มันทำที่มันเป็นล้างเส้นเข้าไปข้างในนะคะ แล้วทำให้เราปวดก็คือบริเวณนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงถึงจะ คลาย บริเวณที่มันล้างนี้ได้ เพราะว่ามันยากมากที่เราจะนวดตัวเอง นี่เราก็เอามืออ้อมตัวเราเองมานะคะ มาวาง ที่ ตรงจุด เป็น หัวต่อตรงสะบักนะคะ แล้วเราก็ยกแขนเราขึ้นนะคะ งอนี้นะคะ มือนี้เราก็กดลงเนาะ ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามัน มันเจ็บมันปวดเรากดลงนะคะ แล้วเราก็หมุนแขนเรานะคะ หมุนแขนเรา หมุนช้าๆ หมุนเข้า หมุนออกนะคะ แล้วเราตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันเจ็บ มันปวดใช่ไหม เราก็เปลี่ยนที่นะคะ เอามือวางกดลงนะคะ ดันออกเล็กน้อย แล้วเราก็หมุน แล้วช่วงที่เราหมุนนะคะ กระดูกมันก็จะมาโดนกับตรงนิ้วเรา แล้วมันก็จะยืดเส้นออกนะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็ทำไปนะคะ ตรงไหนที่เรารู้สึก ว่ามันแถวๆนี้ก็ใช่นะคะ ที่เราปวดเนาะ เรากดลงไปนะคะ แล้วก็ หมุน ก็จะเมื่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเราก็จะคลายนะคะ นี้ก็จะมาที่คอนะคะ ก็ประสานมือกันอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงผมยาวก็มัดมวยขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ และนี้เราก็ประสานมือกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ประสานมือให้เข้ากันแน่น แล้วเราก็ กำ กำมือเรานะคะ เราจะใช้ ช่วง อุ้งมือนี้นะคะ อุ้งมือนะ โอเค เรากำนะคะ เราก็ บีบนะคะ นี่ก็คือนวดที่หัว ก็คือหัวเราจะปวดเนาะ เราอาจจะสามารถคลึงๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใช้พัมเรานะคะ ตรงฝ่ามือเนี่ย ตรงเนี้ย สองอันเนี้ย ตรงไหนที่เราปวดนะคะ ตึงเนาะ หัวมันตึงมันปวดเราก็กลึงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง ใต้ท้ายทอยเนี่ย เราก็จะปวดนะคะ เราก็ กลึงเขา แต่ยกเว้นนะคะ ห้ามนวดติดหูนะคะ ช่วงไหนที่เรา นวดหัวนวดคอ ไม่ควรที่จะไปโดนนะคะ ก็คือช่วง จากใบหูมาถึงตรงนี้นะคะ ใบหูถึงตรงนี้ อย่าไปนวดนะคะ เพราะเรียกเป็นว่าเป็นช่วงทัดดอกไม้ มันจะมีเส้นเลือดเยอะนะคะ อันตรายเราอาจจะไปโดนเส้นประสาทนะคะ ก็คือให้นวดช่วงนี้นะคะ จากลายผมนี้ขึ้นไปแล้วก็จุด จุดขมับนี้นะคะ อ่ะ พอมาตรงต้นคอ เราก็ บีบเข้าๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันฟินหมดเลยค่ะ ถ้าเราปวดเนาะ ทีนี้เราก็มาที่กดตรง จุดที่มันปวดหัวนะคะ กด มือหนึ่งประคองศีรษะไว้ อันนี้เราก็ใช้ นิ้วเรานะคะ เราอาจจะเอาวางนิ้วลงไปแล้วเราก็โยกหัวเราขึ้นนะคะนิดหน่อยอย่าแรงมากเดี๋ยวเวียนหัว แล้วกด นิ้วนี้เราก็นิ้วโป้งเราก็ดันขึ้นนิดๆนะคะ มันก็จะคลายเนาะ ช่วงกะโหลกเรา สลับข้างนะคะ กดแล้วเราก็ดันหัวเราขึ้น นี่เราก็มานวดหัวตัวเองนิดหน่อยเนาะเอามือขยุ้มอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ดึงเหมือนเราไปร้านสระผมอะนะทำ ส่วนตรงนี้เราก็ มีกระดูกนะคะกระดูกเส้นคอกระดูกกลาง แล้วก็ดันตรงเส้นคอออกเบาๆนะคะ แล้วก็มาบีบเนาะ ช่วงตรงนี้มันจะปวดใช่ไหมเราก็มาบีบเขา เราก็อาจจะสลับแขนนะคะอย่างนี้ แล้วก็โอบตัวเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นช่วงพอดีเลยที่เราปวดเนี่ยเราก็กดอย่างนี้นะคะ กดไปเนาะ ก็โอบตัวเอง พอมันเมื่อยใช่ไหมคะเราก็พักเนาะเอาคอ เอาคอวางที่แขนนะคะพักแล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆ มันจะรู้สึกสบายนะคะก็หายใจเข้าออกลึกแล้วก็สลับหัวมาอีกข้างนึงเนาะ หายใจเข้าออกลึก ไปเอียงมาให้ตัวเองรู้สึกสบายนะคะ อืมแล้วเราก็ยกแขนขึ้นนะคะตัวตรงหลังตรงอก ยื่นหน้าตรงประสานมือกันนะคะ หายใจเข้าออกลึกแล้วเราก็ลดแขนข้างหนึ่งลงมานะคะ โน้มไปที่สะบักแล้วอีกมือหนึ่งเราก็จับข้างบนศอกนะคะ แล้วก็ดัน ดันหัวเรามาข้างหลังนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ยืดดึงแขนข้างนี้ไปนะคะ ดันหัวหายใจเข้าออกลึก กี่ครั้งก็ได้เท่าที่เราทำได้นะคะยิ่งได้หลายหายใจเข้าออกยิ่งดีนะคะ เราก็ค่อยๆปล่อย นะคะแล้วก็สลับนะคะเอาข้างนี้ ก็ดึงนะคะ ดันหัวเล็กน้อยหลังตรงอกเชิด หายใจเข้าออกลึก แล้วก็ค่อยๆปล่อยนะคะ เอามือประสานกัน หลังตรงอกเชิด เงยหน้าขึ้นนิดหน่อยหายใจเข้าออกลึก เข้าลึกแล้วก็ค่อย ผ่อนแขนลงนะคะ อ่า ทีนี้ก็เหลืออีกหนึ่งท่านะคะแก้อาการก็คือแก้อาการที่เท้านั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับแก้อาการหรือไคลแม็กซ์ของอาการปวดคอบ่าไหล่สำหรับคนที่เป็นมากนะคะก็คือมันจะมีอาการโชว์ที่เท้าด้วยนะคะถ้าคุณกด ตรงระหว่างเท้านี้นะคะระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยแล้วถ้าคุณเจ็บนะคะ นั่นแสดงว่ามันเป็นอาการรั้งเส้นมันรั้งที่หัวไหล่แล้วก็ที่หลังนะคะก็ให้กดนะคะ นวดนะคะ ในบริเวณระหว่างร่องเท้านี้นะคะ ให้จนมันหายปวดนะคะ ให้รู้สึกว่าจนกว่าเราจะคลาย ที่เหมือนมันเคล็ดเคล็ดปวดปวดนะคะกดไปทายาหม่องนะคะถ้ามันปวดมากแล้วก็นวดพอประมาณแล้วก็ หยุดแล้วก็อีกวันสองวันเราก็มานวดใหม่นะคะถ้ามันยังมีอาการเจ็บอยู่ถ้าตรงเท้าเนี่ยหายปวดนะคะเวลาเรากดแล้วมันหายปวดเหมือนหายเคล็ดหายปวดเนี่ย หัวไหล่ที่มันปวดมันก็จะเบาลงเลยค่ะแล้วบางทีมันก็จะมีปวดตรงนี้นะคะตรง ตรงข้อนิ้วเนาะตรงตะปม ตรงนี้นะคะ ตรงหัวกระดูกเท้าเนี่ย มันจะมีมันจะมีกระดูกอยู่ใช่ไหมคะก็นวดนะคะกดแล้วก็ยืดออกกดแล้วยืดออก กดแล้วยืดออกนะคะเนี่ยได้หมดใต้ ใต้ใต้กระดูกนะคะใต้ส้นตรงนี้ก็เป็นจุดของการปวดคอบ่าไหล่เหมือนกัน นะคะ ไม่รู้จะเห็นไหม นี่นะอย่างนี้นะตรงนี้มันจะเป็นกระดูกใช่ไหมคะเราก็ กดตรงใต้กระดูกนะคะ กดแล้วยืดออก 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 แล้วตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกระดูกนะคะช่วงนี้ เนี่ยถ้าเราเจ็บเจ็บปวดปวดเนี่ยใช่หมดเลยค่ะ ก็คลึงนะคะจนกว่าเขาจะคลายตัวเบาปวดถ้ามันปวดมากเราก็นวดวันนี้นิดนึงแล้วพรุ่งนี้เราก็มานวดตัวเองใหม่นะคะตรงนี้ เนี่ยมันจะปวดหมดเลยค่ะ ถ้าแถวนี้ปวดอะใช่หมดเลย แล้วก็อันนี้ก็คือเส้น แถมนิดนึงนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ก็คือเส้นขานะคะ ที่มันจะตึงนะคะ แล้วก็ล้าวคนที่ล้าวมาที่สะโพก มันก็จะมีเส้นเอ็นร้อยหวายตรงนี้ตึงนะคะ ตรงนี้เนี่ย เรานวดไปเลยนะคะ เนี่ย เอายาหม่องทาแล้วมันทาคึงแล้วก็นวด คึง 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 มันก็จะเจ็บคันคันมันมันนะคะ เนี่ยนวดไปเลยเนี่ย เราก็เส้นคลายแล้วมันก็ตัวเรามันก็จะเบา เท้าเราก็จะเบา แล้วตรงตะปมนี่นะคะ ใต้ตะปมเนี่ย มันจะ เป็นจุดนะคะ เนี่ย มันจะมีสามจุดนะคะ จุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม แต่เราก็คึง ไม่ต้องเอาแต่จุดนะคะ คึงไปเลยเนี่ย เอายาหม่องใส่คึง คึงนะคะ บางคนจะเจ็บมากเลยตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้มีปัญหา เส้นหน้าแข้ง เส้น อ่า เอ็นร้อยหวายมีปัญหานะคะ คึง นวดนะคะ ถ้าทาน้ำมันก็เอามะเหงกเนี่ยนะคะ มะเหงกเราอย่างเงี้ย กึง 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 กึงนะคะ สบายมากเลยเท้านะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำวิดีโอหน้าถึงการนวดฝ่าเท้าตัวเองนะคะ เราจะทำให้เราสบายแล้วก็ผ่อนคลายร่างกายที่ปวดเมื่อยด้วยเนาะ
ทุกท่านที่รับชมนะคะ เอาไว้เจอกันในวิดีโอหน้าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ